สวัสดีจ้าสุผู้สุคน มื้อนี้นะคะจะมาเคลือบงานจ้า นี่ชิ้นงานที่จะเคลือบวันนี้นะคะ เคลือบด้วยกาแลนจ้า ทำงานเสร็จแล้วก็เคลือบนะจ๊ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีแปรงสีฟันจ้า น้ำยากาแลนค่ะ หรือยูรีเทนนะคะ ไฟแช็กจ้า ไฟแช็กเอาไว้จุดเวลางานเป็นขุยนะคะ อ่า นี่จุดแล้ว จุดแล้วก็มาเริ่มตวงน้ำยาจ้ะ เทน้ำยาใส่ภาชนะนะคะ เทเสร็จแล้ว บัดนี้ก็ใช้แปรงสีฟันจ้ะ แปรงสีฟันนะจ๊ะ จุ่มเลยจ้า จุ่มแล้วก็เคาะสักหน่อยนะคะ เคาะแล้วก็ทาจ้ะ ทาซ้ำไปซ้ำมาค่ะ ทาวนๆไปวนๆไปนะคะ ทา ทารอบแรกให้ทั่วใบก่อนเด้อจ้า แล้วก็มาเก็บอีกทีหนึ่ง มา มา อ่า มาเบิ่งว่าตรงใดที่ยังบ่โดนน้ำยานะคะ ของเราใช้เป็นแปรงสีฟันอันเล็กนะคะ อันละสองบาท ใส่แล้วทิ้งเลยจ้า บ่รู้ว่าจะเอาน้ำยาอิหยังมาล้างแปรงเพื่อใช้ครั้งต่อไปแหมค่ะ ใส่แล้วทิ้ง ใส่แล้วทิ้งเลย ก็เลยต้องเลือกหาแปรงสีฟันที่มัน อ่า ราคาถูกๆ ก็ไปเจออยู่ร้านนั้นทุกอย่างยี่สิบบาทจ้ะ ยี่สิบบาทได้สิบอัน ตกอันละสองบาทเด้อจ้ะ ใช้แล้วทิ้งจ้า ไม่ต้องเสียดาย ทากดๆนะคะ แต่ว่าเวลาจุ่มน้ำยาเด้อค่ะ ก็อย่าจุ่มจน อย่าจุ่มจนว่ามันย้อยมาตามชิ้นงานเราเด้อจ้ะ ก็เคาะแปรงนิดนึง สลัดมันออก จ้า ค่อยๆทาไป ใจเย็นๆ บ่ต้องใจร้อน อ่า สำหรับผู้ใดที่แพ้สารเคมีนะคะ ถ้าเลือกใช้กาแลนเหมือน เหมือนเฮานะคะ กะหาผ้าปิดจมูกนิดนึง เพราะกลิ่นจะฉุนมากๆ แสบจมูกเลยล่ะค่ะ ถูๆไปเลยนะคะ ถูไปเลยจ้า ถูไปเลย พอหมาดๆจักหน่อย เราก็ค่อยมาซ้ำอีกทีหนึ่ง เราก็มาเบิ่งว่าหม้องใดน้อมันยังบ่โดนน้ำยา เราก็แต้มลงไปอีก อันนี้ก็ทาถึงหูจ้ะ หู หูจับเด้อ ทาไป สำ สำหรับผู้ใดนะคะ ที่ยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียด บ่ทันได้ อ่า ใช้ไฟจุด จุดงาน ระหว่างทากาแลน ถ้าเกิดเห็นเศษด้ายเศษหยังโผล่ อย่าไปจุดเป็นเด็ดขาดเด้อจ้า ไฟจะลุกจ้า ลุกทั้งใบเลยค่ะ เคยแล้วค่ะ ไฟลุกจนว่าชิ้นงานดำเลยนะคะ วิธีแก้จั่งใดรู้บ่ เผาทิ้งเลยจ้า ทำใหม่ มันก็เป็นประสบการณ์เนาะ เราจะได้รู้ว่า เออ อันนี้นะ อย่าเฮ็ดครั้งต่อไป แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ อ่า สำหรับสเปรย์เคลือบเงา อันนี้ก็บ่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าเคยใช้มาแล้ว มาฉีด อ่า พ่นชิ้นงาน อ่า ความไวของมันไวก็จริงค่ะ แต่พอ พอแห้งแล้วเป็น อ่อ งานด่างแหมค่ะ ผู้ใดเป็นคือกันบ่ หรือว่า หรือว่าเป็นที่เราใช้บ่เป็น ก็เลยเลิกใช้เป็นการแบบเลิกใช้อันแบบฉีดอะค่ะ เปลี่ยนมาเป็นแบบทาตลอดเลย ถึงจะช้ากว่ากันแต่ว่า ชิ้นงานเรายังบ่เสียหายแบบฉีด อ่า แบบฉีดหลายครั้งแล้วค่ะ ที่ว่าฉีดมาแล้วบัดนี้ อั่น ชิ้นงานด่างแล้วก็เป็น ต้องทำใหม่ทั้งใบ อา เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า เห็นบ่ เคลือบแล้วดอกก็จะเด่นขึ้นมาจ้ะ สีก็จะเข้มมาอีกหนึ่งเบอร์จ้า เห็นบ่ สวยงามจ้า ใส่กาแลนแล้วบัดนี้ก็ไปตากแดดเด้อค่ะ ตากแดด หนึ่งถึงสอง มื้อ แดดแรงๆ เพื่อที่ว่าจะลดกลิ่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ หรือจะติดต่อ อ่า ทักทายกันไปที่ Facebook แมว Ketsada Koedmung ได้เลยค่ะ